เลยนะให้ปอ
ครับผม
ปอแล้วครับ
ไก่หรือหมูครับคุณพี่
ต่อนี้ของปอแล้วนะ
ครับผม
เหลืออีกกี่ชามคะเนี่ย
ไม่รู้ครับผม
อย่าลืมเรียกหนูนะ
ครับ
อ๋อเลยค่ะ
บะหมี่หมูตุ๋นของปอ
ครับผม มีแอบครับผมมีแอบครับผมไม่พ้นครับผม
ตกมาด้วยแล้วเนี่ยเขาขอสั่ง
ไม่
บะหมี่
บะหมี่
บะหมี่หมูตุ๋น
บะหมี่อะไรนะ มะระอ๋อครับผม
มาละ
เนี่ยไม่เอาเสื้อมา
ขอบคุณมากครับ ครับผม
หน่อด้วย เดี๋ยวทีละอันละกันนะเดี๋ยว
ครับ
งง
โอ้
พ่อค้ามีตังค์20 บาทยืมได้ปะ
ได้ครับผม
ได้ด้วยติดไว้ก่อน10 บาทได้ปะ
ได้ครับ ได้หมดถ้าสดชื่นครับผม
พ่อค้าได้หนูจ่าย20จริงๆนะ
ผมก็เอาจริงๆครับผม
พรุ่งนี้ค่อยเอาอีก10 บาท
ได้ครับผม
ไม่เสร็จแล้วแน่เลย
ต่อด้วย บะหมี่หมูไม่เอาถั่วงอก
บะหมี่หมูแมวถั่วงอกครับผม
แล้วก็เส้นหมี่ไก่
ครับผม
ใช่นี่ไง
หมู
อ๋อของปอแล้วปอปรุงตรงนี้
บะหมี่ไม่ผักใช่ไหม
ใช่
ครับผม
ปอปรุง เอามาละ มาละด้วยค่ะ
ครับผม
มีมันมีลักเก็ตอยู่อีกธนาคาร
บะหมี่ไม่ผักไก่หรือหมูครับผม
ฮะ
ไก่หรือหมูไก่เนาะ
หมู
หมู
แล้วก็เส้นหมี่
อืมครับผม
ไก่
ผักได้ไม่ผัก
โอ้ยปอระวัง
กระเทียมได้เนาะ
ได้ให้เลยชอบ หมดคิวยังอ่ะลุง
ยังครับผม ยังสามท่านครับผม แป๊บหนึ่งครับ
พี่มิ้นหมดยังเนี่ย
เนี่ย เหลืออีกอันนึงหมดละ
ต่อเลยนะ
แล้วก็เส้นหมี่ไก่
โทษนะครับ พี่ โทษนะครับ
ปอระวังร้อนค่ะ ดีแล้วเรายังไม่ได้กิน เรายังไม่ได้จ่ายตังค์
สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่
พอใจไหม
คนละสังกัดกัน ได้เลย ได้เลย
มิ้น บาง